เป็นหวัดแน่
กระบองข้าวหลามนั่นไง
นั่นไงแจกข้าวหลามหนองมนขายไม่ค่อยจะออกเลยค่ะ
สมัยนี้เขาไม่ขายเขาแจกอะ
แจก
ระวังโดนตันอุ้ยอุ้ยนอแมดเข้าอ่ะ สัตว์มาขู่เฉย มาทำขี้อะไรมาขู่ไอ้เวน
แม็กจะมัดมา
มาละมาละ มาละมาละมันเฟี้ยวมาละมันเฟี้ยวมาละมันเฟี้ยวมาละ
มาละมาละ มา นี่ไงไปไหนแล้ว
slow ไปก่อนหนึ่งทีโอ้ยโดนตันโดนมังกี้ stun นี่แน่นี่แน่มังกี้เอายังไงกูวะฮะเอายังไงกูกดในใจเซอร์สัตว์ไม่ไม่ใช่เพอร์สพาย
มาเลยเอา
มาเวลห้าละ โอ้ยโดนเอ้าไอสัตว์มาจากไหนวะเนี่ย สัตว์มีอยู่ก็ไม่บอกกู
เอาเรื่องวะเอาเรื่องวะฮะ เอาเรื่องเหรอฮะ
เออเอาเรื่องอะฮะเอาเรื่องอะ
เอาเรื่องด้วยฮะ ไม่ได้กลับบ้านแล้ววันนี้
โดนสตันอีกเวรกรรมที่สุดเลย
กลับบ้าน
ต้ม
อารูน่านี่ตัวจริงมันอ่ะ
ไม่ทันวะ ขี้แรงสัตว์ แม่งมัดเกือบตายเซ็ง
คิวหนึ่งติดสโลหรือเปล่านะอ๋อไม่ติดเออติดสโลด้วยสโลยี่สิบเปอร์เซ็นต์เยอะมาก
ติดนิดหน่อย อะ
ข้าวหลามน้องมน
ข้าวหลามบ่อยวะ บ้านขายข้าวหลามมาเนี่ย
โอ้ว้า
เดี๋ยวนะ ไอแหวนลิเลียนมีไหนวะนี่ไงเจอละ
ว่าว่างๆนะอันถ้าเราขับรถไปแถวหนองมนอาจจะเจอแบบ character อารูน่ายืนขายข้าวหลาม
เออใครไปรู้หรอวะ
อาจจะไปแบบเห็นลูกเล่นบอลแล้วเฮ้ยไอ้นี่มันแจกว่ะ
<laughs> ยืนดูดเวลก็ได้เนี่ย เนาะลั่นกด skill ผิดอีกชิบหาย ให้มันลามมาถึงกูเนี่ย ตายฮะ
เรา
โอ้ยข้าวหลาม slow ทีมันเอาข้าวหลามมาเลยเว้ย ตันไปก็แค่นั้นเลยเพื่อนตันไปก็เอาไม่ได้บอกเลย คุณลูดไปก็ได้สัตว์โอ้โหถ้ามึงจะขนาดนี้นะไอ้สัตว์มึงจะขนาดนี้นะไอ้แบนไอ้เด็กสกอยเฉียบขาดไว้ไว้ปากเฟียวเฟียวฟ้าว โอ้โหไอสัตว์ฆ่ามันฆ่ามัน เออเออแหลมมั้ง มีวะเนี่ย
นี่แน่
เฉาะหนึ่งทีมา ของเริ่มมาขอบอก
นี่แน่ขวาด ขวาดเลยอะขวาด
มันแว้นมันแว้น
ขอครับตามล่าครับ
อืม โอ้โหโดนลาดิกชิบหายละ ลวดสวน โอ้โหแม็กมัดจากไหน ตับ
เฮ้ย
โอ้เถอะโอ้โหได้ปวดจาน โอ้โหไม่ไหวว่ะ
โอ้โหมันตีขนาดนี้เลยเหรอ
ตบ
โอ้โห double damage นี่นะ
ลุมมันเลยลุมมัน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 น้องแมท ปืดมาตบนี่ไงนี่ไง ความโหดของจริง ลาเขานั่นแหละเอาง่าย ลาลาไปเลยก็เกินเอง
โอ้โห
แบบ ว่าไงไอ้น้องว่าไง ว่าไงว่าไง ว่าไงสวยว่าชายวัน
อืมมาแล้ว
เกิดเพื่อคอมโบใช่ป่ะ กูลูดหนีก่อนละไม่รู้กูลูดหนี พ่อกูสอนให้ลูดหนีก่อน โอ้ยโอ้ยมันยืนทำอะไรวะน่ะโอ้ยกูดูกูดู
โอ้โห มันยืนทำอะไร
เฮ้อ ไงล่ะมาไงล่ะแบบนี้เลย
มันเกินตาย
สู้เลยเอาตีสู้เลย นอมงนอแม่มาเลยมาเลยบอกเพื่อนมา เพื่อนกูอยู่ไหนหมดเดี๋ยว
มาก็เต็มเลยพี่ มากับเพื่อนเยอะมานะ
อ่าพวกกูเป็นเดอะแก๊งเดอะแก๊ง
กวาดร้าน
พวกเราใส่เดอะแก๊งเว้ย
ต้องอยู่แถวนี้ หมดกันหมดแล้วค่อยว่า
สตันออกก็มา เอามารีมานาให้นี่คืออะไร
โอ้โห
ปาดเข้ามาตบตบสตันเข้าไปอีกหนึ่งตัวโอ้โห ท็อปไฟชัดๆจังหวะนี้ ตัวเดียว ตัวเดียวเว้ยเว้ย
ตัวเดียว
เอาเลยเพื่อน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 สวยเพื่อนสวยเพื่อนสวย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  ไม่อันติไปเลยหลายสัตว์นะ
อื้อหือ
ไม่อันติไปเลยล่ะไม่อันติไปเลยล่ะไม่อันติเลยไม่อันติไปเลยแล้วฮะ มา งอนี่หลอกว่า
มันมีเรียนเตี่ยตุ้มตุ้มสองทีอ่ะ
แล้วเดี๋ยวเราก็รวยเองบอกแล้วพูดเลยนั่นสื่อ
อืมอูแฟนตาซีเลยเหรอ ไม่ได้เจอกัน
หลุดนอแม่ทำไมวะ ว่าไงนอแม่สบายดีไหม ติดปลาไอสัตว์หำ ว่าไงเพื่อนว่าไงฮะหนีไปไหนเก ปืดหายปืดหายอ่ะว่ะหาเจอละเจอละ
มาละ
โอ้โหแรมวะเพื่อน
เอาเลย
พืดเดียวหาย งอ ไปเลนกลางนี่เอาเรื่องว่ะนี่ไงตีตีมาเลยตีมาเลยตีมาเลยนี่แน่นี่แน่โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเออสวยว่ะตีสวย ปืดเดียวตบ โอ้โหไอสัตว์
เอาดิมันมาเนี่ย ชวนดิ
สวนยังไงอ่ะสวนยังไง
นี่มัน
มันหายไปแล้วอ่ะ เด็กเปรตไม่เจอไอ้สัตว์มันจะลูดไปไกลกว่านี้ไหม ลูดไปอะไรทำไมทำไมเนาะทำทำไมเออให้ทารอดล้านแรม โอ้ยโอ้ยน้องแมนมาโอ้โหเฉาะเดียวกูตายเลยไอ้สัตว์
เราจะแพ้ช้าแล้วนะ
เฮ้ยเพื่อนตบสโลหนึ่งที่ก่อนจะไปตบเขาหนึ่งที่เรียบร้อยตาย
เรียบร้อยตายเพื่อนตายไปสอง
Leader can touch this เนาะ
เดี๋ยวอันติอันติข้างหน้าทำไมไม่ช้า
โอ้ยโดนสตัน
เอาเรื่อง เอาเรื่องคนตัวนี้
หายแล้วตีไม่ใช้ โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บมันชิงกูโอ้ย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  ปึ๊ดเดี๋ยวหายนี่ไง อันติแป๊บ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  เฉาะหนึ่งที
หัวเธอ
เฉาะสองทีโอ้โหโดนตันไอ้สัตว์
โอ้ยเอา
โอ้ยไอ้เหี้ยโดนนอแมนตีไอ้สัตว์ ไม่โดนกับอะไรนะโดนกับไอ้เหี้ยเกาะเกาะนรกเนี่ย หาของ
ตามไม่ตามไม่ตาม
ตามของมึงน่ะ
อะไร
ตามของมึงเนี่ยเห็นไหมน่ะ
อะไรอาอารูน่านี่แหละ
น่ะว่าแล้ว
เฮียอาโร
ว่าแล้ว คิดไปแล้วไอ้เหี้ย
โอ้ไม่รู้จัก
ปืนเข้าไปน้องแมนอยู่ไหนน้องแมนอยู่ไหน โอ้โหโอ้คิดแรงมากโอ้โห โอ้โห คิดมันแรงเกินมนุษย์แต่ไม่เป็นไรเพื่อนกูฆ่าได้นี่ไงนี่ไงแรมเป็ด เพื่อนผมเก็บครับเพื่อนผมเก็บเพื่อนผมเก็บหมดเลย ไงล่ะโหดปะล่ะ นี่โดนเล่นแน่นั่นไงกูว่าแล้วพูดปุ๊บโดนปั๊บไอ้สัตว์ พืดมาตบตบสไลด์ตะโลตบ งอ ไม่ต้องงอตายก่อนหนีก่อนหนีก่อนเฮ้ยหนีก่อน มาดีกระจายสามเล่มเอาเอาไง กูหาแล้วโดนทำอะไรกูได้วะ พุทหายหมดโอ้โอ้ ไงวะไงอะน้องแม่ฮะไง
อืมจะบังทาง
ทำไมอะทำไมอะทำไมวะน้องแม่ทำไมวะหืมทำไม ฆ่านอแม่ต้องเบดเมลแม่งเลย
นอแมนแม่งต้องเจอเบดเมลไอ้เหี้ย
เออพูดถูก กดเบดเมลแล้วหลุดเข้าไปเงี้ยมันลั่นมาสักรอบสองรอบมันก็ตายละ
แม่งติดขี้ทีหัวแตกไอ้เหี้ย
มันเผลอมือลั่นสักทีสองทีมันก็ตายละ
มันก็นอนแล้วนี่เรียบร้อยแล้ว
ปุ๊บหายหมด อุ้ยอุ้ยกูก็จะหายตามมาละ เอาเอาเอาไปกดเว้ยสู้ได้เว้ยไปกด
เอาอาระเบดเมล
กูคนจริงกูคนจริง นั่นเฉาะทีเดียวไอ้หลอดกูตายเลย ฮุบเอาไว้สโล ไอ้สัตว์เอ้
เอาดิตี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 ดิ
ยมันหนีไปแล้ว โอ้โห
ตายโอ้โหสาม
คนเดียวสามเอ็ดวัดดับ น่าจะขนาดนี้
อาตาไม่กล้าโอ้โหไม่กล้าอ๋อ
ฮะมาไอแมทมึงลั่นนิดเดียวมึงตายอ่ะกูบอกเลย มึงลั่นตีกูก่อนเดี๋ยวมึงมีตายอ่ะ
Zorga has been slain.
โหคราวนี้ดีวายแล้วปะเนี่ย อันนั้นปะดูมแล้วปะ อืมหายหมดเนี่ยไงโหดสัตว์เนี่ยเขาเรียกสายเคลียร์คลิป เลือดก็รีจังสิบมานารีสิบกว่าเลือดรีเป็นร้อยอ่ะ
Transmutant Slime has been slain.
มานามันวางไม่ได้ใช่ไหมเอ้ยดูมันวางไม่ได้ใช่ไหม
มาไม่ได้ต้องฆ่าอย่างเดียว
ตบกูยังลูก
อะไรวะไม่ไม่ใจเลยแบบ
สู้กันไม่ไหวไม่คอนกันวะ
เฮ้ย
<laughs> มึงอะคนเดียว
คิดจริงว่าเราไหว กันได้แค่นี้
บอกเลยไอคนไม่ไหวคนเดียวคือมัน
มึงอะไม่ไหวคนเดียวปะวะ
เออคนไม่ไหวคนเดียวคือมัน
ต้องเกลียดไม่แล้วอ่ะ สามสามเอ็ดตัวสักขนาดนี้ไม่ไหวก็ไม่แปลกแล้วครับเพื่อนครับ นี่ไงครับเพื่อนกูว่าแล้ว คุยแล้วรูดรูดใบก็ได้อ่ะ
ถ้างั้นก็เลิกเถอะผมเบื่อพี่
ออกไปเบื่อออกไป
ออกเลยครับพี่น้องไม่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 แพ้เว้ย
ไม่ไม่มีทางอย่าอย่า
ไม่แพ้เว้ย ไม่คอนเว้ย <laughs> มันไม่เอ็นกูไม่คอนเว้ย
แต่ยิ่งอยู่นานมิดวอลก็ไม่ใช่ว่าได้ตังค์เยอะนะพี่
ไม่เป็นไรครับเอามัน
จะเอาตังค์เหรอ
<laughs>
เอาที่พี่สบายใจเลยพี่
ขอบคุณครับ
เออดีละงั้นกูอยู่ต่อ ดีละอยู่ต่อเลยอ่ะ
ลองดันดูไหม
อ่าไป ดันมันตุยมันก็มาตุยบ้านนะครับ
ไม่ดัน ฉลาดจัง
เดี๋ยวไปดันคนเดียวเอง
อืมฉลาดกว่านี่เนี่ย
อยู่บ้านเถอะครับอย่าไปเลย
แอบไหล
อยู่บ้านยังจะตายไม่หวังอะไรจะดัน
ไหนๆก็ตายตั้งสามสองตัวแล้วผม ก็ตายให้มันสุดๆไปเลย
เดี๋ยวจะเห็นดูมที่นอร์แมดนะครับไม่ดีครับ
ผมเห็นแล้วครับเฉาะทีนี่หายหาย หาย
เออ
หายหมดหลอด
เออ
เฉาะมาดิเฉาะมาดิ
มันคนเดียว
อื้อหือรู้เรื่อง
ไม่เห็นนะกูมีอะไรไม่เห็นนะกูมีอะไร ลั่นสักทีนี่มึงตายนอร์แมดกูบอกเลยกูบอกเลยอ่ะ
มาลั่นโชว์หน่อยดิ สายกันบ้าแล้ววะ
นอร์แมดมือลั่นดีนี่มีตายอ่ะ นี่ตัวปลอมมันแข่งยังวะ
นั่นเลย กูดูมีฮาร์ดแล้ว
มาดิไอแมดไอแมดมาเลยลั่นทีมึงตายอ่ะกูขอบอก
Has been slain.
มึงเอาบ่อยอย่างวะ
อืม
ตัวดาร์ก หัดทองสามอัน เซเว่นฮาร์ดหนึ่งอันรองเท้าแดงหมายความว่า
ยุ่ง
กระเทอะครับ
เก่งเก่งพี่เก่งพี่เก่ง
ไม่ได้เก่งครับบอกว่าเท่
ถึงว่าสไลด์คลิปทีนี่หายเรียบ
อีลูก็หายครับ <laughs> โมเมนต์กับคีบครับอีลูก็หาย
มันมีมันมีตัวบางตัวแถวนี้นะ
นะครับ
กี่ตัว
อ่ายิงไปครับยิงไปทารอดยิงไปเออดีดีทำดีทำดี
เออดีแล้วทำทำทำประโยชน์
เออทำดีทำดี
ดูของมันออกสิอาร์ต
เอาไม่เห็นไม่มีขี้อีกนะไอ้สัตว์ออกแล้ววะ มันออกอะไรวะเนี่ยขี้เหรอเนี่ย
เปียโน
ตายหาครับ
แหมมันจังหอมฉุย
กลับมา
แหลมนิดแหลมหน่อยที่ไม่ได้เลยนะพี่
นอแมกกลับมาทีนี่แบบดูมาห้าหกอันน่ะ เขาบอกเลย โดนตันแน่
เอามาดิ
นี่ไง
เอาหรอเอาเป็นหรอเอาเป็นหรอ
เอาปะละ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 ฮะฮะฮะยังไงไปไหนไปไหน ยังไม่โอ้โหไอสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์เจ็บครับเจ็บครับ ครับ
ดูมสองอัน
มา
มันลั่นไปทีนึงอาร์ตมันลั่นไปทีนึงเมื่อกี้
มาไล่
เต็มหลอดเลย
มาไล่กับกูมาไล่กับกูนี่
เฮ้ยดูมดูมตก
อาร์ตดุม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 
โอ้ยไม่ไหวตาย
อ๋อได้
มาลั่นกับกูนี่
ฮ่าฮ่า เด็กๆไปน้อง
มาลั่นกับกูนี่มาลั่นกับกูนี่มามา ข้ามันใหญ่ข้ามันดุมดุมเล่มดุมดุมเล่มดุมเล่มดุมเล่ม เก็บดุมเก็บดุมดุมมีเล่มดุมมีเล่ม
อยู่ไหนนะ
มันไวมาก
มาอาร์ตดูมดูม ดูมบิงเกอร์
เก็บยังเก็บยัง
เก็บแล้วเก็บแล้ว
เออพี่เล่มต้องซื้อไอ้สัตว์ ลั่นทีนี่ชิบหาย
นั่นไงละลั่น
กูบอกแล้วอย่ามาลั่นกับกูโอ้ยหำเอ้ยเอ้ยมันตุ๋ยบ้านมันตุ๋ยบ้านมันตุ๋ยบ้าน
อีกตัวอะไรมา
อะไร
โอ้
พุดเดียว แลมแลม
นี่นี่นี่ดูมดูมดูมอาร์ตดูมอาร์ตดูม
ดุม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 
ดูมใครเอา
เออ ทำเองก็ได้
อะ
ขออันหนึ่ง
ด่าเลยอาร์ต
อย่าเอาไปตกนะครับ
ไม่ด่าไม่
ครับครับอยู่บ้านแล้วแม่ไปไหนแล้วแม่ไปไหนแล้วอยู่บ้านแล้ว
<laughs> มีอยู่บ้านแล้วไม่ต้อง
เจริญละครับ
มาหัวของกู
ยังไงวะนอแมดเอ้ยเดี๋ยวดิเดี๋ยวดิไหวนะไหวนะ
เอาล่ะเอาเป็นล่ะเป็นไงล่ะ
เอาไงนอแมดเอาไงอะเอาไงอะเออเอาไงอะ
เออเฮ้อเฮ้อหวนหน้าสองทีตาย
เอาไงวะนอแมด เอาไงเอาไงนอแมดเอาไง ว่าไงพี่แมดว่าไงดันแล้วเว้ยดันแล้วเว้ย
ไม่ตัว
มาแล้วเฮ้ยดูม
ดุมตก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  อาร์ตอาร์ตอาร์ตดุมอาร์ตดุมอาร์ตดุม
ดูมีแล้วเหรอ
เก็บ
ดุมดุมดุมกูเนี่ย
อยู่ที่ใครอยู่ที่ใคร
ไอ้ไอ้มอสมันเอาไปแล้ว
ดีละดีละ มามึงลั่นกูมามามาลั่นกูมามามาลั่นกับกูมามามาลั่นกับกูมา
แน่
มา
ต่อเดียวตาย
มาลั่นกันมา
บอก อาร์ตหมดเลยอาร์ต
มาดิวะหน้อยถอยนะถอยนะ
อาร์ตมาช่วยแล้วมาช่วยแล้วมาช่วยโอ้มันเอาบ้านวะ
อุ้ยเยอะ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 
ชิบหายแล้ว
เอาเลย อุ้ยสู้แมงวันไม่ได้แน่เลย
ตาย ดูพี่ดู
ไอ้สัตว์ดูหน้าหีมึงเนี่ยไอ้เหี้ย
อ๋อ
เอาได้ไหมเอาได้ไหมเอาได้
หวง หวงจัง
มาลั่นกับกูหน่อยไหมลั่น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 กับกูหน่อยไหมฮะลั่นกูหน่อยไหม
เป็นไปมาอย่าตกไป
ว่าไงเพื่อน เปิดสักหน่อยไหมเปิดสักหน่อยเปิดสกัดเปิดสกัดหน่อยไหมเปิดสกัดกันหน่อยไหมหืม
อ้าวอาร์ตอาร์ตดูดูดู
ไหนไหน
มีดูไง
กัน
อาร์ต ทิ้งอะไรก็ได้เอาดูเดี๋ยวค่อย
ทิ้งไอ้นี่กัน
เฮ้ยบ้านว่ะ เอาเอาเรื่องว่ะเฮ้ย
ว่าไงเพื่อนว่าไงเปิดสกัด เออแรม
โอ้โนแมสเริ่มไม่ได้เรื่อง
The Hellborn have destroyed a Legion tower.
ทำไมทำไมอ่ะกูมีดูมากูมีดูมาทำไมอ่ะทำไมอ่ะกูมีดูมาเฮ้ยทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
วัดไปเลยมันดันเราก็ดัน
มาแล้วเว้ย โอ้ยตายว่ะชิบหายแล้วดูมตก
เดี๋ยวรอเกิด
ไม่หรอกดู
เฮ้ย
วัด
เดี๋ยวมันก็
ซื้อเกิดไม่ได้วะ
ไปเลย ของจริงเอาได้
นี่ไงดูมเราแบ่ง
ซาโลมอนก็ตีแรง เดอะดาร์กก็ตีแรง
กูเพียวดูมก็ได้สัตว์
พอหลอดก็ได้มาเร็ว
กูซื้อเองก็ได้
ช่วยกันหน่อย
กูซื้อเองก็ได้ดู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 เนี่ยมา
Transmutenstein has been slain.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูตกเต็ม
เลนกงเลนกลางเนี่ยมา
ดูมาสนามเนี่ยเต็มหมดอะ
มาดิวะมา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 เดอะดาร์กอ่ะก็คือเดอะดาร์กอะทำไมอ่ะ
ไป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 ด้วยสามคนเนี้ย
มาแล้วมาแล้ว มาตัวนึง
ไอแมนมาไอแมนมาไอแมนมา
เดอะดาร์คโรมอนเนี่ยเราไปกันดีกว่า
เฮ้ยต้องปัดหวาดแล้วว่ะ
ไปไปเบนบอกไปเบนบอกเข้าบ้านเฮ้ยเฮ้ย
แบบนี้แบบ
ปอมตะปอมตะปอมอ่าทีมนั่นทีมนั้น
พี่เดอะดาร์คไปด้วยกันดิไปลอยบ้าน
พี่เดอะดาร์กเลยนะ
มาดิวะมาไปเลยไปเองเถอะไอ้เหี้ยมันไปกับมึงอะ ไปกับมึงมีคำเดียวตาย
สวน
หืม อะไรนักหนานี่เห็นเห็น
ว่าไงเพื่อนชอหน่อย
ดูแจ้งเห็นจริง หลบยังไงหลบได้ยังไงหลบ
พี่เดินผ่านตัวอะไร
เปิดไปตบตบ โอ้โหร้านกูซะเจ็บเลยสัตว์ สักหน่อยเพื่อนสักหน่อยไหม บิงไปแล้วบิงไปแล้ว พืดมาไม่โดนไอ้สัตว์ อ่าอ่าทำไม
เฮ้ยเรากลับกลับไปอยู่บ้านเนี่ย
ทำไม ทำไมเฉาะเล่นหน่อย
พี่เดอะดาร์คไปลอยบ้านกัน
ไปเองเหรอเหี้ยใครไปกับมึงไอ้สัตว์ มึงเปล่ามึงรอฆ่ามันตายมึงก็ไปดิวะมึงใจร้อนมันไหนวะไอ้เด็กเป็ด
พูดอย่างกับร้อยง่ายนักอะฮะ
ไม่เห็นนอร์แมนมึงเหรอไอ้สัตว์ทำอะไรกูก็ไม่ได้เจอเบ็ดเมลกูมันก็ตายแล้วไอ้เหี้ย
อืมจะโดนจะดูก็มาเหอะเจอเฉาะสักทีสองทีก็นอนเลย
ใช่ มึงต้องอยู่กับอยู่กับกูแหละมึงต้องซื้อบูบาร์เว้ยตอนนี้มึงขายเฟดมึงขายนั่นเลยกดมาเชอร์ซื้อบูบาร์เลย
ไม่ทำไมอะ รอคีบอะ
ไปดันบ้านกัน
รอรอคีบใช่ปะ
อ่าชิบหายแล้ว
หืม มีดูไงเนาะสู้อะไรนะ
มันอยู่ไหมถอยมาไหมถอยไหมมันอยู่ไหม ไม่อยู่ไม่ยังไม่ยังไม่คอนไม่คอนไม่คอน
อยากอยู่ก็อยู่ มานาไม่มีนะพี่น้อง
ไปไหนน้องไปไหนไปไหน
เรานี่
ไปไหนไปไหนไปไหน เอาเพื่อนพี่มีอายอะน้องพี่มีอาย
เออวีวอ
รอความตายเลยน้องรอความตายเลย
<laughs> จะหลุดเยอะแยะแล้ว
รอความตายเลยน้องอ้าวไม่โดนสัตว์
ไปดันบ้านกันเร็วไปสามคนเนี่ยไปเร็ว
แต่คนเดียวสิวะ
เกียร์ดาร์กไปเร็ว
ตายได้ดุมตกนะกูบอกเลย
ตกก็ตกเลยมันไหลเวียนกันใช้อยู่แล้ว
มากับผมเร็ว
สู้
ไปกับมึงนี่ แรกๆกูก็โอ้นี่ไง
ๆนั่นไงเริ่มถอย
นี่ไง
มันว่า
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
นี่ยังไงล่ะ
ว่าแล้ว ว่าแล้ว ตอนนี้ดูมิที่ใครวะเนี่ย บีฮิมอนหนึ่งเนาะ กูอีกหนึ่งกูซื้อใหม่ด้วยกูเพิ่งซื้อด้วย
โนแมดโนแมดหนึ่งโนแมดหนึ่งโนแมดใครอะ ตอนนี้ดูมในเกมมีสามอันใช่ไหม
ทำนั้นปะ อืมสี่อะ
สี่ใคร
ประมาณสี่ประมาณสามแหละ
โอ้โหดูไอเนี่ยฮาร์ดสี่ดวง เอาตาย
กะแบบไม่ให้กะแบบคือกูกะไม่ตายอ่ะบอกเลย
มันไม่ตาย ต้องเวทอย่างเดียวเนี่ย
กายภาพนี่เข้ายากแน่นอนนะตอนนี้
ไปดันบ้านกันเร็วพี่
มันบาดกันคนเดียวใช่ปะ
ไม่ดันเองไอ้เหี้ยมันดันไม่ได้กันใช่ปะ
ไม่ป้องกันอะดันเถอะ
ไม่ต้องกันแม่งไอ้สัส
จะออกไปโยกกันสีฟ้าเนี่ยตัวสีฟ้า
กูไปกับมึงอะกูบอกเลยกูตายแน่ๆกูขอดูลาดราวก่อน ก่อนกูไปนั่นไงกูว่าละกลับบ้านละ กู get back home ละ กู get back home ละสัส
แม่มันจะหอมฉุย
ดูมตก
นี่มึงดันได้แค่นี้เนี่ย
โอ้ไม่รู้จัก ตบกูยังลูก
ขอบคุณมาก หลังไม่ดันนะ ให้ไปดันไหมอาร์ตเดี๋ยวไปดันให้ไหม
ไปดิ ไม่มีดูมเนี่ยจะมีไอ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปว่าแป๊บ ไม่อายซื้อใหม่ได้ไม่เป็นไรหรอก
ไปสับสับ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไป
ชิบติกมาน้องแม่ช็อกมาเต็มที่เลยนอแมทเต็มที่เลย กูทิ้งลูนเคเวอร์แล้วสัส รู้จักไหมดูมสองเล่มไหมหำมาดิวะ แข็งไว้เดี๋ยวกูเรามาช่วย สิบวิเดี๋ยวกูไปช่วย
มาดิแปลงร่างใหม่แล้ว มาดิหมดเลยหมดเลย โอ้ดิโอ้ดิ
มาทันโว้ย ดิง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 มาทันโว้ยมาทันโว้ย
มันเอาเรื่องมันเอาเรื่องบอกเลย บอกเลยไอ้พวกเนี้ยเด็กๆ นี่ไงสวนมาทีเดียวนอนบอกเลย
สวนจ้าสวนจ้า
เด็กๆเด็กๆ
แล้วไงว่านอแมดเป็นไงล่ะนอแมด จะมาตีกู เฉาะกูสองทีมันตาย
เหมือน
โอ้ยสะใจ